สวัสดีครับ กลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์แบบนี้นะครับ ใน Smart Life Smart CEO กับโมไนเย็นบุตร เปิดมุมมองแนวคิดการบริหารงานของผู้นำองค์กรในวันนี้พาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับองค์กรที่ถือได้ว่าเป็นผู้ผลิตชิ้นส่วน รวมไปถึงการประกอบรถยนต์รายใหญ่ทีเดียวนะครับ สัญชาติไทย นั่นก็คือ Thai rung ยูเนียนคาร์ครับ พามาดูกันนะครับว่าตลอดระยะเวลาที่เขาเปิดให้บริการมากว่า 40 ปีนั้น เขาต้องผ่านอะไรมาบ้าง และมีการปรับตัวอย่างไร และที่สำคัญ อนาคตของอุตสาหกรรมยานยนต์ในบ้านเราจะเดินไปในทิศทางไหน พามาพูดคุยกับกรรมการผู้จัดการใหญ่ของ Thai rung ยูเนียนคาร์ครับ คุณผู้ชมครับ และตอนนี้ผมอยู่กับกรรมการผู้จัดการใหญ่ของ Thai rung ยูเนียนคาร์คุณสมพงษ์เผอิญโชคนะครับ คุณสมพงษ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณสมพงษ์นี่ก็ถือได้ว่าเป็นรุ่นที่ 2 แล้วที่มาบริหาร
ครับ
Thai rung ยูเนียนคาร์เนี่ยนะครับถ้าเกิดเอาณปีนี้เลย
ครับ
2554 เนี่ยเปิดมากี่ปีแล้วครับบริษัท Thai rung ยูเนียนคาร์
ก็ถ้าโดยรวมเนี่ยตอนที่ต้นเลยนะครับตั้งบริษัทขึ้นมาครั้งแรกเนี่ยปีนี้ก็เข้าปีที่43แล้วครับ
ปีที่ 43แล้วนะฮะ
ครับผม43ปีแล้วครับ
เป็นบริษัทสัญชาติไทย
ครับ
เลยนะครับ
ครับ
ผ่านมาครึ่งปีของปี 2554 แล้ว แล้วก็บวกกับอีก 2 เดือนด้วยเนี่ยนะครับ หลายๆคนบอกว่าปีนี้ถือว่าเป็นปีทองเลยทีเดียวสำหรับอุตสาหกรรมยานยนต์ แล้วของ Thai rung ยูเนียนคาร์เป็นยังไงบ้างครับ
ก็โดยภาพรวมนะครับก็ต้องถือว่าเป็นปีที่พลิกฟื้นขึ้นมาอย่างดีมากนะครับมีการเติบโตสูงมากก็จะมียกเว้นในช่วงที่เกิดสึนามิเข้ามานะที่เป็นช่วงสั้นๆที่กระตุกที่ทำให้ยอดการผลิตหรือว่าชิ้นส่วนที่จะมาจากต่างประเทศเนี่ยส่งผลกระทบนะครับแต่ถ้าภาพโดยรวมแล้วเนี่ยถือว่าเป็นปีที่ดีมากของอุตสาหกรรมรถยนต์บ้านเราครับ
ครับ ตอนนี้โครงสร้างทางธุรกิจของ Thai rung เนี่ยทำอะไรยังไงบ้างครับ
ครับก็ธุรกิจของ Thai rung นะครับองค์ประกอบของเราเนี่ยถ้าพูดไปแล้วเนี่ยแบ่งมาเป็น 4-5 อย่างนะครับเราเริ่มตั้งแต่การที่เรามีหน่วยงานทางด้านการทำ R&D ออกแบบวิจัยพัฒนาตัวถังรถนะครับพัฒนาตัวถังรถรูปแบบต่างๆด้วยตัวเราเองอันที่2เรามีหน่วยงานที่ทำทางด้านแม่พิมพ์และ อุปกรณ์จับยึดนะครับเขาเรียกว่าจิกนะครับซึ่งช่วยในการประกอบรถอันที่3คือการผลิตชิ้นส่วนตัวถังโลหะและก็พลาสติกนะครับแล้วก็มาเรื่องของการประกอบรถยนต์แล้วก็สุดท้ายก็คือการให้บริการหลังการขายนะครับตอนนี้รายได้หลักของเราเนี่ย 50% เนี่ยมาจากการผลิตแม่พิมพ์แล้วก็ชิ้นส่วนที่เราผลิตป้อนให้กับโรงงานผู้ผลิตรถยนต์ส่งออกทั่วโลกด้วยเลยนะครับอีก 30 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะมาจากการรับจ้างประกอบตัวถังรถต่างๆให้กับลูกค้ารายต่างๆนะครับแล้วก็อีกที่เหลืออีก10 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะเป็นเรื่องของการผลิตรถยนต์นะครับขายรถยนต์แล้วก็ after market after service นะครับ
ครับ ที่มาของโครงสร้างทางธุรกิจแบบนี้ที่เราเน้นหนักมาทางด้านของชิ้นส่วนเป็นหลักเนี่ยมันมีที่มายังไงฮะ
ครับ คือ Thai rung เองเนี่ยนะครับหลายคนอาจจะรู้จัก โดยทั่วไปใน end user เนี่ยจะรู้จักเราในฐานะผู้นำทางด้านของรถอเนกประสงค์รถดัดแปลงนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าถ้าเป็นงานทางด้าน
อืม
OEM ผลิตชิ้นส่วนป้อมให้โรงงานผู้ผลิตทั้งหลายเนี่ย end user ไม่ค่อยรู้จักอยู่แล้วนะครับเราทำมาตั้งแต่ต้นเลยนะครับตั้งแต่
ครับ
40 กว่าปีก่อนก็ทำชิ้นส่วนให้กับโรงงานนั้นโรงงานนี้แต่เรามองเห็นว่าการทำชิ้นส่วนเฉยๆเนี่ยการเป็น OEM อย่างเดียวเนี่ยมันไม่ได้สร้างมูลค่าเพิ่มเพียงพอเราไม่มีแบรนด์ของเราเองนะครับแล้วก็จะทำให้เราตลอดเวลาต้องอยู่ในช่วงของการที่จะต้องลดราคา
อืม
cost reduction ตลอดเวลา
ครับ
ซึ่งเราคิดว่าการที่เราพยายามที่จะพัฒนาตัวเราเองมีผลิตภัณฑ์ของเราเองเนี่ยแล้วก็ เคลื่อนตัวเองไปใกล้ end user เท่าไหร่เนี่ยจะยิ่งทำให้เรามีมูลค่าเพิ่มสูงถึงได้ทำรถพวกรถดัดแปลงรถอเนกประสงค์ทั้งหลายนะครับแต่อย่างไรก็ตามแต่อุตสาหกรรมชิ้นส่วนโลหะที่เราทำ
อืม
OEM เนี่ยไม่เคยทิ้งเพียงแต่บางช่วงบางจังหวะที่เรามีผลิตภัณฑ์มีรายได้จากการผลิตรถยนต์มากขึ้น end user รู้จักเรามากก็เลยทำให้เข้าใจว่าเราทำเฉพาะรถดัดแปลง
ครับ
นะครับเพราะพื้นฐานอันนี้ทำมานานแล้วครับ
อืม ครับถ้าเกิดว่าดูจากช่วงเวลาที่เหลือของปีนี้นับตั้งแต่กันยายนไปก็ร่วมๆ4
ครับ
เดือนเนี่ยนะครับ
ครับ
ประเมินเอาไว้ไงกับทิศทางอุตสาหกรรมยานยนต์ฮะ
ในแง่ของภาพรวมของ อุตสาหกรรมรถยนต์นะครับซึ่งถ้าพูดถึงการผลิตเนี่ยประมาณ
อืม
1,800,000 คันอย่างที่ได้กล่าวไปแล้วเนี่ยก็ถือว่ามีการเติบโตที่ค่อนข้างดีมากนะครับ
ครับ
แล้วก็ ความต้องการในประเทศก็ดีเพราะฉะนั้นภาพโดยรวมเนี่ยผมคิดว่า ในระยะอันใกล้อันนี้เนี่ยก็คงจะ move ไปสู่จุดที่ระดับ2 ล้านถึง2 ล้าน 5 แสนคันใน 3-4 ปีข้างหน้าเพราะฉะนั้นในแง่ของผู้ผลิตชิ้นส่วนก็ตามการขายรถยนต์ในประเทศก็ตามเนี่ยก็อยู่ในขาขึ้นตลอดครับผม
รถเฉพาะทางที่เราเห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยนะครับจะเป็น Transformer ก็ดีจะเป็น MUV ก็ดีเนี่ยตอนนี้เริ่มขายหรือยังหรือยังไงฮะ
เราจะเริ่มผลิตเดือนนี้นะครับที่จะเริ่มมีการผลิตเพราะจากที่ผ่านมาที่ก็ถือเป็นการเปิดตัวทดสอบตลาดนะครับแล้วก็
ครับ
test get หาได้ feedback จาก end user ก็คาดว่าตั้งแต่เดือนกันยานี้นะครับจะเริ่มมีการผลิตแล้วก็ทยอยส่งมอบให้ลูกค้านะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราก็มองสู่การส่งออกด้วยอย่างกรณีของรถทหารเนี่ยซึ่งเราได้พัฒนารูปแบบต่างๆมีมาตรฐานการผลิต ทัดเทียมกับผู้ผลิตรถยนต์ชั้นนำของโลกเลยนะครับรถของเราทุกคันเนี่ยผ่านกระบวนการพ่นสีจุ่มสีด้วย
อืม
EDP นะครับเป็นการป้องกันสนิมซึ่งรับประกัน
ครับ
10 ปีไม่มีปัญหาแน่นอนรวมทั้งกระบวนการต่างๆเนี่ยก็ได้รับการพัฒนามาตรฐานเดียวกับผู้ผลิตรถยนต์ทั้งหลายเพราะฉะนั้นรถประเภทอย่างนี้เนี่ยผมเชื่อว่าในประเทศที่กำลังพัฒนาซึ่งอาจจะมีตังค์ไม่มากนักเนี่ยอยากได้อยากใช้นะครับแล้วเราก็คิดว่าถ้าเราเริ่มต้นจากในเมืองไทยก่อนเนี่ย
อืม ครับ
ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับ
มาพูดถึงเรื่องของนโยบายรัฐบาลกันบ้างนะครับพอดีเพิ่งเปลี่ยนรัฐบาลมาด้วยกับนโยบายที่เกี่ยวข้องกับรถยนต์โดยตรงเลยอย่างรถยนต์คันแรกลดภาษีให้เนี่ยนะฮะประเมินเอาไว้ยังไงกับผลจากนโยบายนี้
ครับ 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 คือเรื่องนี้นะครับคงเป็นเรื่องที่แน่นอนเป็นประโยชน์กับ end user หรือผู้บริโภคแน่นอนนะครับแล้วก็
ครับ
ก็เหมือนกับการลดภาษีที่จะทำให้สินค้าราคาถูกลงแน่นอนคนก็อยากจะซื้อมากขึ้นในญี่ปุ่นก็ทำนะครับในช่วงที่เศรษฐกิจไม่ดีเมื่อปี2ปีที่แล้วเนี่ยเขาก็มีนโยบายลดราคาลดภาษีให้กับรถขนาดเล็กรถประหยัดพลังงานทั้งหลายเพราะฉะนั้นนโยบายนี้ถ้ามีการทำขึ้นมาแน่นอนก็จะทำให้คนที่อยากจะซื้อรถหรือว่ายังเงินอาจจะไม่พอก็รู้สึกว่าได้ส่วนลดของภาษีมาช่วยก็รถคงขายดีขึ้นแน่นอนผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ
อืม ครับ
แต่ก็เข้าใจว่าคงเป็นมาตรการระยะสั้นเพราะว่าคงไม่ได้ทำอย่างนี้ไปตลอดนะครับก็ถือว่าช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับ
อืม ครับทีนี้มาดูเรื่องของ ตัวของคุณสมพงษ์กันบ้างนะครับเพราะว่าต้องดูแลพนักงานเอาณวันนี้ก่อนเรามีพนักงานที่ต้องดูแลเนี่ยกี่คนแล้วครับเนี่ย
ครับ ครับ ถ้าโดยในกลุ่มทั้งหมดโดยรวมก็ประมาณสัก 2,000 คนนะครับประมาณ
2,000 คนแล้วนะครับ
นะครับซึ่งว่าเรามีบริษัทในกลุ่มของเราในหลายๆ location และก็ในหลายๆบริษัทนะครับ
ทีนี้พอพูดถึงเรื่องของคนงานที่อยู่กับเรามาโอ้โหตั้งเป็น40กว่าปีแล้วก็มีเหมือนกันเนี่ยนะฮะเรามีหลักในการบริหารคนหลักในการดูแลคนยังไงบ้าง
ก็ต้องเรียนว่าในเรื่องของคนเนี่ยก็คงเป็นเรื่องที่ตอนนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดนะครับเพราะว่า วันนี้ความต้องการของตลาดแรงงานของคนเนี่ยมัน
อืม เยอะมากนะฮะ
สูงมากนะครับ supply ไม่พอเพราะฉะนั้นเรื่องของ turnover เรื่องของความรู้สึกที่ว่าเอ๊ะไปทำงานที่ไหนก็ได้เนี่ยก็มีมากเพราะสิ่งที่ต้องพยายามทำมากๆคือความใกล้ชิดนะครับการดูแล รับฟังปัญหาซึ่งกันและกันพยายามที่จะดูแลสอดส่องดูความต้องการของ พนักงานในแต่ละระดับซึ่งไม่เหมือนกันคนงานเขาก็ต้องการแบบหนึ่งนะครับผู้บริหารก็อีกแบบหนึ่ง พนักงานในออฟฟิศก็อีกแบบหนึ่ง ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่หนึ่งความใกล้ชิดนะครับอันที่สองคือพยายามที่จะ นำเอาระบบการบริหารจัดการ ที่เป็นมาตรฐานนะครับต่างๆเข้ามาใช้ผมว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากองค์กรของคนไทยเราเนี่ย
ครับ
วันนี้เนี่ยสิ่งที่เป็นจุดที่จะต้องพยายามเร่งผลักดันก็คือการนำเอาระบบการบริหารการจัดการที่ทันสมัยที่มีมาตรฐานนะครับอย่างเช่นระบบของ ISO TS 16949 ระบบคุณภาพทั้งหลายเนี่ย TQM พวกนี้จะเป็น เส้นทางหรือเป็น road map นะฮะให้เรา รู้ถึงวิธีการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพแข่งขันกับคนเขาได้แล้วก็สามารถที่จะต่อยอดคนของเราก็ได้เรียนรู้จากระบบงานเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ทาง Thai rung เราพยายามจะให้ความรู้กับคนของเราแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือในช่วงที่เขาอยู่กับเราเนี่ยเราถือว่าเขานอกจากทำงานแล้วเนี่ยเขาต้องได้ความรู้
อืม
นะครับ
ครับแหมดูแล้วเหมือนคล้ายๆโรงเรียนเหมือนกันนะฮะ
ครับผม
ให้ความรู้เต็มที่เลยทีนี้ด้านของคู่ค้านะครับเพราะว่าคู่ค้าของเราเองบางเจ้าเนี่ยก่อนหน้านี้ก็เป็นคู่แข่งของเราเหมือนกันที่ลงมาแข่งในตลาดรถยนต์เหมือนกันเนี่ยนะครับแต่ตอนนี้หลายๆคนก็มาเป็นคู่ค้าของเราด้วยเรามีการดูแลเขายังไงบ้าง
ครับ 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 อันนี้ต้องยอมรับว่าในอุตสาหกรรมรถยนต์หรือนะวันนะอุตสาหกรรมเนี่ยมันเขามักจะพูดบางคนก็พูดบอกไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวรนะครับ
อืม <laughs> ครับ
แล้วเราก็ต้องยอมรับว่าวันนี้เนี่ยเรายังไม่ยิ่งใหญ่พอที่จะแบบ เราไม่ได้เป็นโตโยต้าเราไม่ได้เป็น GM นะฮะที่ มีเงินมหาศาลนะครับ
อืม
มันสิ่งที่เราต้องพยายามทำคือการปรับตัวให้ทันต่อความเปลี่ยนแปลงสภาวะแวดล้อมนะครับเป็นทั้งคู่ค้าและคู่แข่ง
อืม
และผมว่าจุดสำคัญของธุรกิจคนไทยเนี่ยเราต้องกลับหันกลับมารวมตัวกันให้มากขึ้นนะครับสร้าง network เราจะเห็นว่าอย่างในจีนนะหรือในไต้หวันเนี่ยที่เขาเติบโตมาได้เนี่ยจะเห็นว่าไม่มีใครทำเองทั้งหมด
อืม
โดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็นอุตสาหกรรมในประเทศของเขาเองเนี่ยไต้หวันนี่เป็นหนึ่งในตัวอย่างที่ดีนะครับที่เขาสามารถจะมีอุตสาหกรรมแม่พิมพ์ทำชิ้นส่วนรถยนต์เนี่ยที่รับโครงการรถทำผลิตแม่พิมพ์ตัวถังทั้งคันได้เลยแต่พอไปดูโรงงานเขาแล้วเนี่ยปรากฏโรงงานเล็กกว่าของผมอีกแต่เขามีเครือข่าย
ครับ
เพื่อนฝูงเขาใช้แบ่งงานสับงานกันออกไปแบ่งหน้าที่กันไอ้ตรงนี้เนี่ยมันก็ช่วยทำให้กระจายความเสี่ยงลดภาระการลงทุนนะครับช่วยทำให้มีความยืดหยุ่นเมื่อมีงานเยอะก็ช่วยกันทำเมื่อมีงานน้อยก็ไม่ต้องแบกรับภาระนะครับเพราะในจุดนี้เองเนี่ยผมคิดว่า
อืม
เป็นสิ่งที่ทาง ผู้ประกอบการไทยอย่างของเราเช่นกันเนี่ยก็ต้องพยายามศึกษาเรื่องเหล่านี้นะครับเพื่อที่จะได้ สร้างขีดความสามารถในการแข่งขันที่ดีขึ้น
ครับคุณสมพงษ์ถือว่าเป็นรุ่นที่2ที่เข้ามาดูแลธุรกิจต่อจากรุ่นของคุณพ่อด้วยเนี่ยนะครับ
ครับ
มีคำสอนอะไรหรือว่ามีหลักในการบริหารงานอะไรที่คุณพ่อถ่ายทอดมาให้เราและเรายังคงปฏิบัติ เป็นหัวใจสำคัญของธุรกิจของ Thai rung เลยนะครับ
ครับก็อันนึงนะครับที่วันนี้เราก็มีรูปปั้นท่านอยู่นะครับที
อืม่
ด้านหน้าตึกเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราได้รับการถ่ายทอดจากท่านมาตลอดนะครับก็คือ การที่ทำงานอุตสาหกรรมเนี่ยท่านจะพูดเสมอไม่มีคำว่า ดีที่สุดนะครับหรือว่า perfect 100% ไม่มีเพราะวันนี้ต้องดีกว่าเมื่อวานนี้พรุ่งนี้ต้องดีกว่าวันนี้ความพยายามความคิดที่จะพยายามปรับปรุงตัวตลอดเวลาพยายามที่จะพัฒนาสิ่งต่างๆให้ดีขึ้นอันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นพื้นฐานสำคัญในการที่จะทำให้เราพัฒนาและอยู่รอดได้นะครับ
อืมครับ อืมอืม ครับเราอยากจะมองเห็นภาพในอนาคตของ Thai rung ในยุคของเราก็ดีรวมถึงยุคต่อไปก็ดีเนี่ยเห็นภาพยังไงบ้างฮะ
ครับวันนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่อยากเห็นมากๆเลยเนี่ยในเมืองไทยเนี่ยเรามีความภูมิใจกันเหลือเกินว่าเมืองไทยเป็นฐานการผลิตรถยนต์
นั่นสิฮะ
เพื่อการส่งออกของต่างประเทศเขาแล้วเนี่ยแต่ถ้าจะมองกันลึกๆจริงๆแล้วเนี่ยเราก็เหมือนกับผู้ใช้แรงงานที่เรารับจ้างเขาเฉยๆนะครับ
อืม
รถยนต์ถ้าเรามองให้ลึกๆไปมันก็ไม่ต่างกับอุตสาหกรรมคอมพิวเตอร์อะไรก็ตามนะครับซึ่ง อนาคตถ้าประเทศเพื่อนบ้านหรือรอบบ้านเราเนี่ยมันสงบเลิกปัญหาเรื่องสงครามอะไรแล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะพยายาม move ไปสู่ที่ที่ต้นทุนถูกกว่าเสมอ การที่เราไม่มี Product ของเราเองไม่มีแบรนด์ของเราเองไม่มีตลาดที่เป็นของคนไทยเองเนี่ย อนาคตประเทศไทยเราก็จะเป็นเพียงแค่ตลาดของต่างชาติเท่านั้น
อืม
เพราะสิ่งที่เป็นความฝันของ Thai rung หรือว่าความฝันของคนไทยในประเทศหลายคนเนี่ยก็คืออยากเห็นรถยนต์ของคนไทยอยากเห็น
ครับ
เมืองไทยมีรถยนต์เป็นของเราเองใน segment บาง segment ที่เราสามารถจะแข่งขันได้ ซึ่งความฝันของ Thai rung ความฝันของพวกผู้ผลิตชิ้นส่วนไทยเนี่ยเราอยากเห็นเมืองไทยเนี่ยเป็นผู้นำมีแบรนด์ของสินค้าของเราเองนะครับในกลุ่มรถเฉพาะทางคำว่ารถเฉพาะทางอันนี้เนี่ยก็หมายความว่ารถประเภทไหน
อืม
เช่นรถบัสรถพยาบาลรถตู้เย็นรถดับเพลิงรถทหารอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเราได้ใช้เครื่องชิ้นส่วนได้ใช้เทคโนโลยีใช้สิ่งที่มีในประเทศมาสร้างเป็นผลิตภัณฑ์ของเราเอง
ครับ
ซึ่งเราก็เห็นตัวอย่างนะครับของประเทศที่พัฒนามาทิศทางนี้และประสบความสำเร็จเช่นสเปนในอุตสาหกรรมรถยนต์เนี่ยสเปนจะเป็นฐานการผลิตของแบรนด์ในยุโรปทำนองเดียวกันสเปนก็จะเป็นผู้นำของรถพิเศษเฉพาะทางทั้งหลาย
อืม
เช่นรถบัส รถตู้เย็น รถดับเพลิง รถที่ขนส่ง เทรลเลอร์ทั้งหลายนะครับ ซึ่งเขาก็มีแบรนด์ของเขาเองสร้างมูลค่าเพิ่ม มีเทคโนโลยีของเขาตัวเขาเองนะครับ แล้วก็ส่งออกทั่วโลก เพราะฉะนั้นอันนี้เราต้องมาตั้งเป็น
อืม
vision ของประเทศนะ mission ของประเทศ แล้วก็ ทำยังไงที่จะมีสินค้ามีเทคโนโลยีของเราที่จะ ยืนด้วยตัวเราเองให้ได้ อนาคตเราอาจจะต่อยอดไปทำรถพวกรถไฟฟ้ารถประหยัดพลังงานทั้งหลาย ซึ่งวันนี้เทคโนโลยีเรื่องของการผลิตรถยนต์ผมเรียนว่าถ้าไม่ได้เป็นรถไฮเทคหรือรถประเภท sport car รถชั้นสูงเนี่ยมันไม่ได้ยากเกินกว่าที่คนไทยจะทำได้
ครับ
เพียงแต่เราขาดโอกาสและเราขาดตลาดนะครับที่สำคัญคือตลาดเรามีแต่เราไม่มีการสนับสนุนสินค้าไทย
อืม
หรือว่าใช้ของไทยอย่างจริงจัง มันก็ทำให้ economic of scale หรือ volume เนี่ยมันไม่ใหญ่พอ มันก็เลยกลายเป็นอุตสาหกรรมบอนไซ
อืม
นะครับแล้วมันก็เลยกลายเป็นช่องว่างที่ทำให้คนวิพากษ์วิจารณ์ว่าคนไทยทำไม่ได้หรอกไม่คุ้มที่จะทำจริงๆแล้วไม่จริง
อืม เราทำได้อยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ทำได้ครับผม
เพราะฉะนั้นภาครัฐนี่แหละสำคัญที่สุดนะครับในการผลักดัน
ครับก็มีส่วนช่วยมากๆครับครับ
ครับนี่แหละครับคุณผู้ชมครับก็คือภาพรวมของธุรกิจของ Thai rung นะครับรวมไปถึงก้าวต่อๆไปด้วยว่าเขาอยากจะเห็นอะไรแล้วก็เติบโตไปอย่างไรนะครับวันนี้ทางรายการ Smart Life ต้องขอขอบพระคุณมากนะครับกรรมการผู้จัดการใหญ่ Thai rung ยูเนียนคาร์คุณสมพงษ์เผอิญโชคครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับ